สวัสดีครับทุกทุกคนก็กลับมาพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมไอ้โป้งนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกไว้ล่วงหน้าพอดีมีภารกิจช่วงกลางคืนนะครับคิดว่าน่าจะกลับมาไม่ทัน ก็เลยบันทึกไว้ก่อน แต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยสำหรับคนที่ชื่นชอบโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าสนใจในโน้ตบุ๊กเราก็คือเพื่อนกันนะครับ สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้แบบสบายๆ เหมือนกับเพื่อนคุยกันได้เลยนะครับ เอาว่าถ้าใครชอบอะไรอะไรในแนวนี้เราก็คือเพื่อนกันครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่านะครับ มาแนะนำพูดคุยเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กสายครีเอเตอร์อีกหนึ่งรุ่นเลย ที่เป็นหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว พอเลยเป็น สองจุดสอง เค นะครับสเปคเองก็เป็น Core i ห้า Core i เจ็ด สี่ สอง พี ได้การ์ดจอแยกด้วยนะเป็น RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti แน่นอนว่าเรื่องของตัวสเปคเนี่ยให้ความแรงให้ความลื่นในการทำงานก็ดี หรือว่าเอาไปเล่นเกมก็ถือว่าลื่นไหลนะครับ น้ำหนักเนี่ยเบาแค่ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม การเชื่อมต่อก็ครบครันนะครับ Thunderbolt สี่ ก็มี กับรุ่นนะครับ Acer Swift X 14 ซึ่งก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กตัว Swift X Series เจนใหม่ล่าสุดที่ทาง Acer เนี่ยเขาตั้งใจจะพัฒนาขึ้นมาครับก็ถือว่าเป็นการต่อยอดมาจากรุ่นก่อนๆซึ่งต้องบอกว่า Acer Swift X นะครับเขาจะมีทั้งตัวหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว แล้วก็หน้าจอ สิบหก นิ้วด้วย ซึ่งหน้าจอ สิบหก นิ้วนี้ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้ว ตัวนั้นจะเด่นที่ว่าการ์ดจอเป็น Intel Arc การ์ดจอแยกครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ โอเค เรามาเริ่มชมกันเลยดีกว่าครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กสาย Content Creator ที่ทาง Acer เนี่ยเขาตั้งใจแยกออกมาจากตัวที่เป็น Swift Series Swift Series นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น Swift หนึ่ง Swift สาม Swift ห้า Swift เจ็ด แล้วก็ตัว Swift X Swift X นี่ก็หมายถึงว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ Thin and Light แต่ได้เรื่องของตัวการ์ดจอแยกนะครับ ที่เป็นแบบการ์ดจอเบอร์ gaming เลย นั่นแล้วนะครับ เอาไปทำงานเรื่องของตัวงานสองมิติก็ดี งานสามมิติก็ถือว่าทำได้เยี่ยม หรือว่าเอาไปเล่นเกมสามมิตินะครับ เล่นเกมออนไลน์ หรือว่าเกมชีวิตเองก็ถือว่าทำได้ดีมากกว่าโน้ตบุ๊กในรุ่นที่ใกล้ๆกัน หรือว่าราคาใกล้ๆกัน ดูจากภาพอันนี้เป็น Acer เว็บประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็มีข้อมูลมาแล้ว คาดว่าอนาคตอีกไม่นาน คงจะมี Acer Swift X X ใหม่ตัวนี้มาขายครับ ตัวเครื่องเองดูแล้วจะเป็นลักษณะของสองสีสันแบบ two-tone ตัวเครื่องภายในนะครับบริเวณ palm rest เนี่ยก็จะเป็นแบบสีเทาๆเข้มๆหน่อย ส่วนตัวฝาหลังเองจะมีให้เลือกเป็นสีแดงและสีเขียว ก็ให้ความแตกต่างกับสีสันที่ไม่ซ้ำใครดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่สีมาตรฐานอ่ะ มันไม่ใช่สีสีดำ มันเป็นสีขาว มันเป็นสีทองให้ซ้ำอ๋อมันคือโทนครับสำหรับตัวฟีเจอร์หลักๆที่เขาอยากจะ present นะครับ จะเป็นเรื่องของตัวสเปคแหละนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Intel Core i ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ พี Core i เจ็ด หนึ่งสองหกศูนย์ พี ซึ่งก็ทำงานแบบ P-Core E-Core Hybrid Core นะครับ ช่วยเลยช่วยเลยเรื่องของการทำงานที่มีทั้งงานหลัก หรือว่างาน background เบื้องหลัง เพื่อให้ในการทำงานสอดประสานรับกัน โดยที่ตัวเครื่องเองไม่ได้มีอาการกระตุกหรือว่าหน่วงอย่างที่ในยุคสมัยก่อนเป็นกันครับ ได้นะครับในส่วนของเรื่องการใช้งานนะครับ ที่เป็นขนาด สิบสี่ นิ้วที่กำลังพอดีพอดีเลยในการพกพาไปใช้งานสถานที่ หรือว่าจะใช้งานที่บ้านก็ได้ ตัวเครื่องเองก็จะเป็นลักษณะของโลหะตลอดทั้งตัวเครื่องเลย ฝาหลังด้านนอกด้านในก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยแบบ unibody เรียกว่าแทบจะไร้รอยต่อเลยในการผลิตในการประกอบครับ หน้าจอเองก็โดดเด่นนะครับ เพราะว่าเป็นแบบ สองจุดสอง เค หรือว่า สองพันสองร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อย พิกเซล ก็ถือว่าเป็น resolution ที่หนาแน่นมากกว่า Full เอช ดี แบบเดิมๆได้เรื่องของตัว ratio เนี่ยเป็น หกต่อสิบ ด้วย นั้นแล้วเรื่องของพื้นที่การทำงานนะครับ ด้านบนด้านล่างดีกว่าทั่วไป ดีกว่า Acer Swift X รุ่นก่อนหน้านั้นแน่นอน แล้วตัวการ์ดจอแยกนะครับ ก็จะได้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ตัวท็อปสุด ซึ่งเข้าใจว่าจะมีตัวเบอร์รองเนี่ยจะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ธรรมดาด้วย ก็แล้วแต่งบรวมไปถึงในส่วนของตัวแรมนะครับ ก็ให้มาเป็นแบบ แอล พี ดี อาร์ ห้า ความจุสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบหก กิกะไบต์ ก็เป็นแรมแบบ on board นะครับ แล้วก็จากการที่เป็น แอล พี ดี อาร์ ห้า เนี่ยจะมีค่าบัสสูงกว่าปกติอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ด้วยกัน และในส่วนตัว storage ครับ ก็จะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม สอง เอ็น วี พี ซี อี แบบ Gen สี่ แน่นอน ความจุสูงสุดก็ สอง เทราไบต์ เข้าใจว่าภายในเนี่ยจะมีอยู่ สอง สล็อตด้วยกัน สล็อตหนึ่งใส่ได้สูงสุดก็คือ หนึ่ง เทราไบต์ ใส่เต็ม สอง สล็อตก็จะเป็น สอง เทราไบต์ แต่ว่าสเปคขายในไทยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบ Core ไอ ห้า หรือว่าตัว Core ไอ เจ็ด นะครับ การ์ดจอเองก็จะเป็นแบบ สองศูนย์ห้าศูนย์ หรือว่า สองศูนย์ห้าศูนย์ Ti แรม สิบหก กิก ส่วนตัว Storage จะเป็นความจุครับ ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ ก็ถือว่าน่าจะพอดิบพอดีตัวราคาที่ผมคาดการณ์นะ น่าจะเริ่มต้นประมาณ สามหมื่น บาท ปลายๆหรือถึงประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท แล้วก็จากการที่การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ Series นะครับ ก็จะมีตัว เอ ไอ มาช่วย มี Ray Tracing นะครับ มีเรื่องของการประหยัดพลังงานที่ดี นั่นแล้วเอาไปเรียกว่าตอบโจทย์รอบด้านเลย เอาไปใช้ทั่วไปก็ดี บทจะเล่นเกมก็ถือว่าแรงลื่นประมาณนึง บทจะทำงานก็จะมีตัว driver ที่เป็น NVIDIA Video Driver เนี่ยช่วยกันทำงานด้วย อย่างเช่น ถ้าเราทำงานตระกูล Adobe ก็จะมีชุดพิเศษที่ทำให้ตัวโปรแกรมนั้นทำงานได้ดียิ่งขึ้น ประมวลผลเร็วขึ้น export ไฟล์ไวขึ้นเป็นต้น แต่ว่าถ้าเล่นเกมก็ปรับ driver เป็น Game Ready นั่นเอง นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีของการ์ดจอ NVIDIA ที่เขาทำมานาน แล้วก็เรียกว่าความแรงความลื่นโอเคนี้คือนิ่งแหละ คือแต่ก่อนก็เคยไม่นิ่งแหละผมจำได้ แต่ตอนนี้เขานิ่งดีนะเรื่องของตัวระบบความร้อนถ้าถามผมนะ มันก็มีความน่ากังวลอยู่เหมือนกัน เพราะว่าจากภาพประกอบนะ มันเป็นพัดลมแค่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ยึดไฟเนี่ยสองเส้น คือ ซี พี ยู ก็ก็แรงประมาณหนึ่ง เพราะเป็น P Series ไม่ใช่ U Series และมันก็มีตัวการ์ดจอแยกนะครับ การ์ดจอแยกจริงๆนะ เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti โอเคแหละ ดูดลมเย็นทั้งใต้คีย์บอร์ด ทั้งใต้ตัวเครื่อง แล้วก็เป่าลมร้อนออกหนึ่งช่องทาง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเอาอยู่หรือเปล่า เพราะว่าอะไรผมถึงกังวล ในความจริงนะตอนนี้ Acer Swift สาม ที่ผมดูไปแล้วนะครับ Acer Swift ห้า ที่ผมได้จับมาแล้วเหมือนกัน พัดลมขึ้นมาสองตัว ขนาดตอนนั้นเป็นเรียกว่ามีแต่ ซี พี ยู การ์ดจอก็เป็น on chip Intel เอ เอ็กซ์ ทู Graphics แต่ว่าตัวนี้เป็นการ์ดจอแยกเลย ทำให้ไม่มั่นใจว่ามันจะเสถียรหรือเปล่านะทีนี้ผมก็คิดไว้ล่วงหน้าแล้วกัน แต่ยังไงก็ตามต้องรอดูตัวจริงว่าทำได้ดีแค่ไหนเรื่องของชุดระบายความร้อนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์นะครับ กดปุ่มฟังก์ชัน N บวกกับปุ่ม F ก็ปรับโหมดเลย โหมด หรือว่าเปลี่ยนพลังงาน โหมด auto แล้วก็โหมด Command เรียกว่ามี hotkey แล้วกันในการปรับโหมดใช้งานได้ง่ายมากพัดลมเองนะครับ ห้าสิบเก้า ใบพัดเป็นแบบลาดเอียงสลับรับอากาศได้มากขึ้นกว่าเดิมถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ค่อยเยอะมีท่อทองแดงแบบ บี หก แบบคู่นะครับ มีช่องดูดอากาศใต้คีย์บอร์ด ก็ รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะ อ่ะตัวหน้าจอนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของเป็น ratio สิบต่อสิบแล้วนะครับ เป็นเรื่องของความละเอียดนะครับ เป็น สองจุด สอง เค แล้วนะครับ จอก็เป็น Panel ไอ พี เอส เกรดสูงเพราะว่ามีค่าขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี ตามที่ทาง Acer เตรียมเอาไว้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ดี นั่นนะครับมีเรื่องตัวเทคโนโลยี ถนอมสายตาด้วย อย่างเช่น ลดแสงสีฟ้า หรือว่าลดการกระพริบตัวหน้าจอทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานในการสร้างงานนะครับ หรือว่าในการเสพงานได้สบายตา แล้วก็ตาไม่เมื่อยล้าจนเกิน ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ควรจะมีเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคน ใช้งานนะครับกับตัวหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยนานกว่ายุคก่อนนั้นมากๆ คือถ้าไม่มีตัวช่วยเลยเนี่ยตาเราเนี่ยก็อาจจะล้าเกินไป ถ้าล้าเกินไปแนะนำว่าให้ดื่มเครื่องดื่มของทาง Predator ก็ดีกิน ซื้อได้จากทางตัวเซเว่นได้เลย ขายของ มี Acer Blue Light Shield นะครับตัวของสีฟ้า มี Acer Extra Color นะครับ ปรับอุณหภูมิสี ตามสีโปรไฟล์ มี Acer Color Intelligence นะครับ ปรับค่าแกมมาความอุ่นของสีได้แบบเรียลไทม์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์พิเศษสำหรับตัวหน้าจอเฉพาะของทาง Acer เท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าเขาใส่ใจนะ ไม่ใช่ว่าทำแค่เครื่องแรง เครื่องดี เครื่องเบา แต่ว่าหน้าจอเองเป็นอะไรที่ ในยุคนี้ ผมเชื่อว่า เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเลยในการเลือกซื้อ ขอให้มันสเปคมันแรงดีแค่ไหนนะครับ แต่ว่าถ้าหน้าจอมันไม่ตอบโจทย์เรา ก็อาจจะ ต้องดูตัวอื่น แต่ว่าตัวนี้ Acer ก็ถือว่าอัปเกรดมาจากรุ่นของมันค่อนข้างเยอะในหลายๆส่วน สำหรับการพกพานะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอย แน่นอนว่าแข็งแรงทนทานทนไม้ทนมืออยู่แล้วนะ น้ำหนักเนี่ยก็หนักแค่ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กสเปค ซี พี ยู ก็แรงลื่นประมาณหนึ่งได้การ์ดจอแยกเป็นระดับ gaming แต่ก็เข้าใจว่าค่า ที จี พี เนี่ย มันก็คงจะไม่วิ่งไปถึงพวก Nitro ห้า แบบ เก้าสิบห้า วัตต์นะครับ ที จี พี น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าวัตต์ ก็ให้มันเหมาะสมกับตัวเครื่องแล้วกันเนาะ ความบางนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรก็ถือว่าสเปคประมาณนี้ มีการ์ดจอแยกเบาด้วย บางด้วย แล้วก็มีของตัวสีสันนะครับสองสี ผมขอเรียกว่าสีเขียวแล้วกันกับสีแดง จริงๆเขาน่าจะมีชื่อสีแบบ Official แบบ แดงนู่นนี่นั่น อ่า Red นู่นนี่นั่นนะครับ Green นู่นนี่นั่นอีกทีนึง แล้วก็ตัว touchpad เองนะครับ จะมีพิเศษจากที่ Acer เนี่ยเขาตั้งใจว่าจะเป็นแบบ Go Green นะนะ บริษัทที่ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ตัว touchpad หรือว่าตัว trackpad ทำมาจากตัว Ocean Glass ซึ่งเป็นวัสดุรีไซเคิลจากทะเลนั่นเอง นิดนึงก็เอาในส่วนนี้นะ แต่ว่าถ้าอยากจะเต็มต้องไปตัว Aspire Dodo Series การเชื่อมต่อเองก็ถือว่าครบครันด้วยตัว Wi-Fi หก จี ซึ่งถือว่าเป็นการเชื่อมต่อไร้สาย ที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ในการโอนไฟล์ไปมา ดาวน์โหลด อัปโหลด สตรีมไฟล์ต่างๆนะเดี๋ยวเทคโนโลยีตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญ แต่อย่างไรก็ตาม โน้ตบุ๊กเราเนี่ยเป็น Wi-Fi หก จี แล้วต้องไปเปลี่ยนตัวเราเตอร์ที่บ้านด้วยนะ ไม่ใช่ใช้ เอ เอส อยู่นะครับ ส่วนอื่นนะครับ Thunderbolt สี่ ก็เป็นหน้าตา form factor นี้ ซึ่งก็ถือว่า เป็น Type C ที่ จำเป็น และทาง Acer เนี่ยผมขอชมนะว่าเขาไม่กักเลย เพราะว่าเขาให้ Thunderbolt สี่มาถึงสองพอร์ตเต็มๆนะครับ หรือว่าใครจะเอาไปชาร์จไฟต่อจอแยก โอนถ่ายข้อมูลก็เลือกกันเอา ถ้าไม่พอก็ไปซื้อ hub มาต่อแยกได้เลย ซึ่งให้มาสองพอร์ตนะ ตรงนี้ถือว่าดีเพราะว่าบางแบรนด์อาจจะให้แค่พอร์ตเดียว ซึ่งอาจจะจำกัดจำเสียง นอกจากนั้นนะครับก็จะได้ตัว ยู เอส บี Type A สองช่องนะครับ ก็ยังมีใช้งานอยู่ ไม่ได้หายไปไหน แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับไว้เชื่อมต่อหน้าจอภายนอก ส่วน ช่องต่อหูฟังและไมค์ก็มีอยู่อย่างปกติ และบริเวณภาพนี้เราเห็นว่ามียางรองด้านหลังด้วย คือช่วยเรื่องของตัว hinge นะครับทำให้เมื่อกางหน้าจอออกมาแล้วเนี่ยตัวเครื่องจะเอียงรับกับมือองศาในการพิมพ์ก็จะถูก ergonomic มากยิ่งขึ้น องศาในการมองหน้าจอก็จะเอียงรับกับ คอของเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็ในการที่รับ Air Intake อากาศเย็นเข้าใต้ตัวเครื่องก็จะดียิ่งขึ้นด้วย ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ โน้ตบุ๊กยุคใหม่ในยุคนี้ที่จะเห็นว่า หลายๆแบรนด์ก็จะใช้ สูตรตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ตัวกล้องเว็บแคมเองก็เป็นแบบ Full เอช ดี ด้วยในเรื่องของการลดแรงรบกวนนะครับ ทาง Acer เอง ก็มีการสมควรด้วยจากการที่เป็น Acer Purify Voice นะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ละกันที่คนยุคนี้จำเป็น เพราะว่าเราใช้งานวิดีโอคอลกันบ่อย เป็นเรื่องปกติในการเรียนออนไลน์ประชุมงานหรือว่าเพื่อนคุยกัน เออ นั่นแล้วกล้องเว็บแคม Full เอช ดี ผมเคยลองและใน Acer Swift ห้า นะครับ ภาพดีมาก ผมก็เชื่อว่า Acer Swift X ก็จะดีเช่นเดียวกัน แล้วถ้าใครคาดหวังว่า โน้ตบุ๊กเครื่องเดียวจบ นะครับไลฟ์สไตล์ได้ เอาไปเรียนก็ได้นะครับ เอาไปทำงานก็ได้ ก็เรียกว่ากลุ่มค่อนข้างกว้างนะ ก็เป็นคนยุคใหม่ละกันที่ต้องการรู้สักเครื่องหนึ่งนะครับ เป็นนักเรียน เป็นนักศึกษา ได้เรียนออนไลน์ได้ ใช้พกพาไปมหาวิทยาลัยได้นะครับ แล้วก็ พอกลับมาตอนเย็นอยู่บ้านก็เล่นเกมได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ที่ทาง Acer เขาตั้งใจพัฒนาสินค้าออกมาให้ตอบโจทย์กับคนยุคนี้นะ วันนี้มาดูเรื่องของตัวสเปคชีตหน่อยดีกว่า ตอนนี้เว็บไทยยังไม่มี ผมเลยไปส่องที่เว็บอเมริกามานะครับ ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญแล้วกันเนาะ ตีวงกลมนะครับ ผมลองคูณให้ดูแบบง่ายๆเลย หนึ่งพันสองร้อย นะครับ คูณ สามสิบหก บาท มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาทนะ ตอนนี้ตัวสเปคเองเนี่ยก็จะเป็นตัว Core เจ็ด เนี่ย ซึ่งถ้าเป็น Core ห้า ราคามันก็จะถูกกว่านี้ Core เจ็ด หนึ่งสองหกศูนย์ พี การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ที จี พี สี่สิบ วัตต์ สิบสี่ นิ้ว สิบแปด เค แรม หก กิก แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง กิก นะครับ ส่วนตัวสเปคอื่นก็น่าจะพอทราบกัน ผมบอกไปแล้ว แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ผมเข้าใจว่าเขาจะให้มาเป็นตัว Type C หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ส่วนอีกสเปคหนึ่งนะครับ ก็จะราคาสูงกว่า แต่ก็จะได้เรื่องของการอัปเกรดนะครับ จากตัวการ์ดจอจะเป็น สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti แหละ ก็ราคาจะแพงกว่าประมาณ สามพัน บาทแล้วกัน ส่วนสเปคอื่นนะครับนอกเหนือจากตัวแรมที่เท่ากันและ สิบหก กิก ตัว เอส เอส ดี จะได้เป็นหนึ่ง เทราไบต์ด้วย ก็ถือว่าเพิ่มไป หนึ่งร้อย เหรียญหรือว่าประมาณ สามพันหกร้อย บาท ได้การ์ดจอแรงขึ้น ได้ เอส เอส ดี ที่มากขึ้นมาหนึ่งเท่าตัว ก็ถือว่าน่าสนใจ แต่อย่างไรก็ตามคงต้องรอลุ้นว่าในไทยเนี่ยจะมีขายเป็นสเปคเท่าไหร่ราคายังไง แต่ผมก็เอาใจช่วยนะว่าอยากให้มันเริ่มต้นไม่เกิน สี่หมื่น บาท ก็จะดีมาก วันนี้ปิดท้ายมาดูวิดีโอเส้นของเราดีกว่าว่าทำได้น่าสนใจแค่ไหนโอ้เป็นวิดีโอ present ที่เรียบง่ายมากๆนะครับ ก็เข้าใจง่ายแหละว่าในการใช้งานก็เป็นคนรุ่นใหม่จริงๆแหละ ที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่เก่งรอบด้าน ไม่ใช่แค่นั้น น้ำหนักต้องเบาด้วย ก็เป็นหน้าจอ สิบสี่ นิ้วที่กำลังพอดีเลย ในการพกพาไปใช้งานในสถานที่ ก็ถือว่า เป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องละกันในสาย Content Creator ที่จะให้เราเนี่ยมาเลือกซื้อกันในอนาคต เพราะว่าเอาเข้าตามตรงนะ โน้ตบุ๊กที่เป็น สิบสี่ นิ้วนะครับ ซี พี ยู เป็นตัวไม่ว่าจะเป็น Intel เป็น เอ เอ็ม ดี มีการ์ดจอแยกเนี่ย ปัจจุบัน มีให้เลือกหลายยี่ห้อหลายรุ่น มากๆเลย นั้นแล้ว Acer Swift X ก็คงต้องรอดูว่า เมื่อเข้ามาขายในไทยแล้วจะได้สเปคอะไรยังไงบ้าง และราคาขายจริงจะ เท่าไหร่นะครับ ไว้มีโอกาสผมคงได้มารีวิวตัวจริงกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับ Acer Swift X 14 รุ่นใหม่นะครับ ประจำปี สองพันยี่สิบสอง กันบ้างก็มาบอกกันได้เลยว่าชอบไม่ชอบ ว่าจริงๆแล้วผมเองก็รออยู่ที่มันกำลังจะมานะครับ เอาละก็จากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกันเหมือนเดิม ถ้าใครดู YouTube ยังไม่กด sub ฝากกด sub ด้วย ถ้าใครดูบน Facebook Fanpage ยังไม่กด follow ฝากกด follow นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้เวลาสี่ทุ่มนะครับกับรายการทุกวัน สวัสดีครับ